สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจุดฮอตสปอตครั้งใหม่ของความขัดแย้งทั่วโลก จะเริ่มเปิดฉากขึ้นอีกแห่งในเร็วๆนี้แล้วครับ เมื่อความขัดแย้งครั้งใหม่ระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานกำลังปะทุขึ้น ซึ่งแอดมินขอเท้าความความเป็นมาของสงครามนากอร์โนคาราบักแบบสั้นๆพอได้ใจความครับว่า ความขัดแย้งในสาธารณรัฐนากอร์โนคาราบัก หรือสาธารณรัฐอาร์ซัต ดินแดนพิพาทที่อยู่ในสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน มีเนื้อที่ สี่พันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร มีประชากร หนึ่งจุดสี่หก แสนคน ซึ่งร้อยละ เจ็ดสิบหก เป็นชาวอาร์เมเนีย ที่เหลือเป็นชาวอาเซอร์ไบจานครับ ปัญหาความรุนแรงระหว่างอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนียเกิดขึ้น จากการรับรองของสหประชาชาติที่ให้แผ่นดินของนากอร์โนคาราบักเป็นของอาเซอร์ไบจาน โดยไม่เป็นไปตามหลักพลเมืองจำนวนมากของประเทศ กลายเป็นรัฐซ้อนอยู่ในรัฐอีกที่หนึ่ง ในทางปฏิบัตินากอร์โนคาราบักก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเชื้อสายอาร์เมเนีย ทำให้ดินแดนแถบนี้ไม่เคยสงบสุข เคยมีการสู้รบอย่างรุนแรงระหว่างอาเซอร์ไบจานจนเกิดเป็นสงครามนากอร์โนคาราบักเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยอาร์เมเนียเป็นฝ่ายชนะทำให้ชาวอาเซอร์ไบจานต้องออกจากพื้นที่แห่งนี้ ความขัดแย้งมีมาต่อเนื่องจนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เกิดการสู้รบกันครั้งใหญ่เกิดขึ้น โดยคู่สงครามคือสาธารณรัฐนากอร์โนคาราบักร่วมกับอาร์เมเนีย ส่วนอาเซอร์ไบจานร่วมกับกองทัพแห่งชาติซีเรีย และมีโดรนจากตุรกีและอิสราเอลสนับสนุน ซึ่งสงครามความขัดแย้งครั้งนี้นั้นครับ ยังมีมหาอำนาจต่างให้ความสนใจ เนื่องจากบริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งเรื่องก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน การสู้รบครั้งดังกล่าว ฝ่ายรัสเซียจะเป็นต้องออกหน้าเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย เพื่อให้สงครามสงบจบลงโดยเร็วที่สุด ไม่ให้บานปลายจนควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่ และท้ายที่สุด มันจบลงด้วยชัยชนะของกองทัพอาเซอร์ไบจาน โดยมีการตกลงครับว่า คนชนชาติอาร์เมเนียจะคืนดินแดนรอบภูมิภาคนากอร์โนคาราบักที่ตนยึดครองให้กับอาเซอร์ไบจาน ถึงกระนั้น ความขัดแย้งก็มีอย่างประปราย กองกำลังอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียจึงปะทะกันอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากดินแดนอาเซอร์ไบจานจะมีเขตปกครองนาคีชีวานที่อาศัยถนนริมพรมแดนอิหร่านในการเดินทาง โดยมีกองกำลังของรัสเซียคุ้มครอง ด้านเส้นทางริมตะเข็บชายแดนนาคีชิวานที่อิหร่านใช้ขนส่งสินค้าไปยังเยเรวานเมืองหลวงของอาร์เมเนียนั้นครับ มันถูกควบคุมโดยอาเซอร์ไบจานบางครั้งก็มีการปิดกั้นเส้นทางขึ้นค่าผ่านทางเอาดื้อๆสร้างความขุ่นเคืองให้กับอิหร่านไม่ใช่น้อยครับ ในทำนองเดียวกันดินแดนนากอร์โนคาราบักก็กลายเป็นดินแดนไข่ดาว หากเยเรวานต้องการติดต่อคมนาคมขนส่งสินค้าทางบกกับดินแดนดังกล่าวพวกเขาต้องผ่านเส้นทางลาชินของบากูเช่นกันซึ่งบางครั้ง บากูก็ปิดกั้นเส้นทางดังกล่าวดังดื้อ เป็นเหตุให้กองกำลังชนกลุ่มน้อยในนากอร์โนคาราบักไม่พอใจและแข็งข้อ ทำให้เกิดสงครามครั้งที่สามเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งด้วยกำลังที่มีอันน้อยนิดทำให้สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงวันเดียวครับ ด้วยการโจมตีทางทหารแบบสายฟ้าแลบแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกองทัพอาเซอร์ไบจาน โดยพวกเขายิงขีปนาวุธและโดรนใส่สเตพานาเกส เมืองหลวงของนากอร์โนคาราบักทำให้นากอร์โนคาราบักต้องยอมแพ้ โดยเหตุการณ์ความขัดแย้งก่อนครั้งที่สองจนถึงครั้งที่สามผมได้ติดตามและทำคลิปในช่อง ArmGTA และจำเป็นต้องลบคลิปดังกล่าว สองพัน คลิปออกไปด้วยความเสียดายและหลังจากสงครามครั้งที่สาม ประธานาธิบดีอิมฮัม อาลีเยฟของอาเซอร์ไบจานประกาศชัยชนะและย้ำว่า อาเซอร์ไบจานได้ฟื้นอำนาจอธิปไตยของตนด้วยหมัดเหล็กฝ่ายผู้นำนากอร์โนคาราบักยอมรับความพ่ายแพ้ ออกประกาศกฤษฎีกายุบดินแดนแห่งนี้และจะรวมตัวเข้ากับอาเซอร์ไบจานอย่างสมบูรณ์ในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและทันทีที่มีการประกาศชัยชนะในดินแดนนากอร์โนคาราบัก วันรุ่งขึ้น ขึ้นมหาชนคนเชื้อสายอาร์เมเนียมากกว่า เจ็ดหมื่น คนก็อพยพออกจากพื้นที่เข้าสู่อาร์เมเนียโดยทันทีซึ่งดูเหมือนเหตุการณ์ความขัดแย้งจะสิ้นสุดลงแต่ทว่า อาร์เมเนียกลับมีท่าทีจ้องจะเอาคืนอาเซอร์ไบจานอยู่และแม้ว่า อาร์เมเนียจะมีฐานทัพใหญ่ของรัสเซียในประเทศแต่ดูเหมือนว่า จะพึ่งพาอะไรไม่ได้ครับ มันทำให้เยเรวานต้องหันไปพึ่งพาชาติตะวันตกดังจะเห็นได้จากการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอเมริกา การสั่งซื้ออาวุธจากฝรั่งเศสและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม อาร์เมเนียและอิหร่านได้ตกลงข้อตกลงซื้ออาวุธมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ประกอบไปด้วยโดรนแบบซาเฮดหนึ่งสามหก ซาเฮดหนึ่งสองเก้า ซาเฮดหนึ่งเก้าเจ็ด โมฮาเจอร์และระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเช่น สาม อาร์ ดี กอแดด มาจิต สิบห้า คอแดด และอามาน ซึ่งถือเป็นดีลขายอาวุธครั้งใหญ่ที่สุดที่อิหร่านเคยขายให้กับอาร์เมเนียอีกทั้ง หากพิจารณาจากงบประมาณกระทรวงกลาโหมของเยเรวานพบว่า งบประมาณในปีนี้มันเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับงบกลาโหมเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม หรือหลังจากอาร์เมเนียพ่ายแพ้สงครามครั้งที่สอง นั่นทำให้บากูมีความกังวลครับว่า เยเรวานกำลังสะสมอาวุธครั้งใหม่เตรียมเปิดศึกกับตน โดยอาเซอร์ไบจานนั้นครับ มีความสัมพันธ์กับอิสราเอลจนมีข่าวลือครับว่า พวกเขาอาจยินยอมให้อิสราเอลใช้สนามบินของตนในการโจมตีอิหร่าน อีกประการ การที่อาร์เมเนียสะสมอาวุธก็ไปเข้าทางอาเซอร์ไบจาน เนื่องจากพวกเขาจ้องจะยึดพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของอาร์เมเนียเพื่อเชื่อมต่อดินแดนนาคีชีวานและทำให้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม บากูก็ออกมาข่มขู่ครับว่า จะดำเนินการทางทหารครั้งใหญ่ต่ออาร์เมเนียเพื่อตอบโต้ต่อสิ่งที่เรียกว่าการยั่วยุ ของอาร์เมเนียตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศ แถลงการจากกระทรวงกลาโหมอาเซอร์ไบจานระบุครับว่า อาร์เมเนียกำลังยั่วยุโดยการส่งอาวุธหนักและโดรนลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่นากอร์โนคาราบัก อีกทั้งยังมีความเคลื่อนไหวทางทหารทั้งการซื้ออาวุธและการร่วมการซ้อมรบกับสหรัฐอเมริกาถือเป็นการยั่วยุโดยระบุว่าการซ้อมรบที่สหรัฐอเมริกาจัดขึ้นในอาร์เมเนียในเดือนนี้ การจัดหาอาวุธโดยฝรั่งเศสให้กับอาร์เมเนียและการที่สหภาพยุโรปจัดสรรความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า สิบ ล้านยูโรให้กับเยเรวานภายใต้ชื่อกองทุนสันติภาพยุโรปเป็นแรงบันดาลใจให้อาร์เมเนียที่ยึดครองดินแดนหันไปทำการยั่วยุใหม่ๆและเตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งใหม่กับอาเซอร์ไบจาน หากการกระทำยั่วยุดังกล่าวยังไม่หยุดกองทัพอาเซอร์ไบจานจะใช้มาตรการที่เหมาะสมโดยใช้ทุกวิถีทางที่มีในคลังแสงของตนเพื่อจุดประสงค์ในการป้องกันตนเองด้านอาร์เมเนียโดยกระทรวงการต่างประเทศได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาส่วนด้านกระทรวงกลาโหมของอาร์เมเนียกล่าวว่าการปฏิรูปกองกำลังทหารของสาธารณรัฐอาร์เมเนียและการจัดซื้ออาวุธและอุปกรณ์ เราได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าการมีกองทัพที่มีความสามารถในการรบเป็นสิทธิอธิปไตยของประเทศใดๆและสาธารณรัฐอาร์เมเนียไม่มีเป้าหมายอื่นใดในด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงนอกเหนือไปจากการปกป้องดินแดนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ จากสถานการณ์ดังกล่าวแอดมินมองครับว่า สหรัฐอเมริกาและยุโรปต้องการมีอิทธิพลเหนือดินแดนคอเคซัส ตามแผนการปิดล้อมการขยายตัวของรัสเซียจึงเสนอตัวช่วยเหลือเยเรวานเพื่อป้องกันการขยายดินแดนของบากูและหากว่าเยเรวานเปิดศึกกับอากูอีกครั้ง สหรัฐและยุโรปนี่แหละครับจะเสนอตนเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยของทั้งสองแทนรัสเซียเพราะทั้งอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานต่างมีท่าทีต้องการพึ่งพาชาติตะวันตกอยู่แล้ว และเริ่มตีตนออกห่างจากรัสเซียยกตัวอย่างกลุ่ม ซี เอส ที โอ บากูมีสถานภาพออกจากสมาชิกส่วนเยเรวานก็มีท่าทีกระด้างกระเดื่องจ่อจะออกจากสมาชิกเช่นกันเพราะอยู่ไปก็ช่วยอะไรอาร์เมเนียไม่ได้ไม่เหมือนกับกลุ่มนาโต้ ที่มีแต่จะมีสมาชิกมากขึ้น ยังไม่มีใครขอออกด้วยซ้ำ ซึ่งชาติต่อไปที่จ่อจะออกจากสมาชิก ซี เอส ที โอ และหันจะพึ่งพาชาติตะวันตกอีกประเทศนั่นก็คือคาซัคสถานครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ